ท่ามกลางข่าวฉาวโฉ่และการเงินที่ผันผวน เราอาจรู้สึกราวกับถูกคลื่นแห่งความโลภซัดสาด แต่ในความมืดมิดนี้ยังมีแสงสว่างแห่งธรรมที่นำทางเราได้ นั่นคืออัปปิจฉตา ความพอใจในสิ่งที่มี จะนำพาจิตใจให้สงบเย็น และเป็นอิสระจากความโลภที่ครอบงำชีวิต อัปปิจฉตาคือหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา หมายถึงความปรารถนาน้อย ความรู้จักพอ ไม่โลภ ไม่ทะเยอทะยานเกินความจำเป็น พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความโลภเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ทั้งปวง เพราะเมื่อเรามีความอยากไม่สิ้นสุด เราก็จะดิ้นรนแสวงหา และเมื่อไม่ได้ดังหวัง ก็จะเกิดความผิดหวัง ความทุกข์ใจตามมา ดังนั้นการฝึกอัปปิจฉตาจึงเป็นการตัดวงจรแห่งความทุกข์ตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการลดความอยาก ลดความต้องการที่ไม่จำเป็นลง พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต พระปรมาจารย์แห่งสายวิปัสสนา ท่านเน้นย้ำเสมอว่า ความพอดีคือความสุข ท่านสอนให้เราพิจารณาถึงความจำเป็นในการดำรงชีวิต ลดละความฟุ่มเฟือย และให้ความสำคัญกับการพัฒนาจิตใจ มากกว่าการสะสมวัตถุ ท่านสอนว่าการมีชีวิตที่เรียบง่าย ปราศจากความทะเยอทะยาน เป็นหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ท่านสอนว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่อยู่ที่ใจที่สงบและรู้จักพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินภายนอก ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข่าวสารการฉ้อโกง หลอกลวง และภาวะเงินเฟ้อที่กัดกินค่าครองชีพ การฝึกอัปปิจฉตาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เราต้องมีสติรู้เท่าทันกลลวงของโฆษณาชวนเชื่อ ที่กระตุ้นให้เราอยากได้อยากมีเกินความจำเป็น อย่าหลงไหลไปกับภาพมายาของความร่ำรวยที่ฉาบฉวย เพราะมันอาจนำมาซึ่งความหายนะได้ เราสามารถนำหลักอัปปิจฉตามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ เริ่มจากการสำรวจความต้องการของตนเอง พิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่เกินความจำเป็น ลดการบริโภคที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริง หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง การช่วยเหลือผู้อื่น และการทำจิตใจให้สงบ สรุปแล้ว อัปปิจฉตาไม่ใช่การอยู่อย่างอดอยาก แต่เป็นการอยู่อย่างมีสติ รู้จักประมาณตน และพอใจในสิ่งที่มีอยู่ การฝึกอัปปิจฉตาจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ความสงบในจิตใจ และความอิสระจากความโลภที่ครอบงำชีวิต ในกาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองสาวัตถี อันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าปุณณะ อายุราวสามสิบปี อาชีพของปุณณะคือการเป็นพ่อค้าเร่ ตระเวนขายสินค้าต่างๆไปตามหมู่บ้าน ด้วยความที่ปุณณะเป็นคนขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์สุจริต ทำให้กิจการค้าขายของเขาเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เขาสามารถเก็บหอมรอมริบจนมีเงินทองมากมาย แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของปุณณะก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้ข่าวว่ามีกลุ่มคนกำลังทำการฉ้อโกง โดยการปล่อยข่าวลือว่าจะมีการซื้อขายที่ดินในราคาที่สูงเกินจริง ปุณณะซึ่งแต่เดิมก็เป็นคนมีจิตใจที่โลภอยู่บ้างแล้ว เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็เกิดความอยากได้ ใคร่มี อยากรวยทางลัด เขาเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการคิดที่จะเข้าร่วมขบวนการนี้ โดยหวังว่าจะสามารถกอบโกยเงินทองได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมและจริยธรรม ปุณณะเริ่มวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาเก็บซ่อนเงินทองส่วนใหญ่ของตนไว้ และเตรียมที่จะนำไปลงทุนกับการซื้อขายที่ดินดังกล่าว แต่ในขณะที่เขากำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนั้นเอง เขาก็ได้ยินชาวบ้านพูดคุยกันถึงเรื่องคำสอนของพระพุทธองค์ โดยเฉพาะเรื่องอัปปิจฉตา ซึ่งแปลว่า ความมักน้อย ความสันโดษ ไม่มีความอยากใหญ่ใฝ่สูง ปุณณะเริ่มฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่ตนกำลังทำอยู่นี้มันถูกต้องแล้วหรือไม่ การที่ตนกำลังจะฉ้อโกงคนอื่น เพื่อหวังรวยทางลัดนั้น มันขัดต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อย่างสิ้นเชิง ในที่สุด ปุณณะก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ณ วัดเชตวันมหาวิหาร เพื่อขอคำชี้แนะ เมื่อปุณณะได้เข้าเฝ้าแล้ว เขาก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงสดับรับฟังด้วยความเมตตา แล้วจึงตรัสสอนว่า ดูก่อนปุณณะ ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง ผู้ที่ถูกความโลภครอบงำจิตใจ ยอมกระทำแต่สิ่งที่ไม่ดีงาม และในที่สุดก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น การฉ้อโกงผู้อื่นเพื่อให้ตนเองร่ำรวยนั้น เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง และผลกรรมของการกระทำเช่นนั้น ก็จะติดตามท่านไปในภพชาติหน้า พระพุทธองค์ทรงสอนปุณณะให้รู้จักกับหลักธรรมอัปปิจฉตา ให้รู้จักความพอดี พอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่โลภโมโทสัน และให้หมั่นเจริญสติ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของทรัพย์สินเงินทอง เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์แล้ว ปุณณะก็เกิดความสำนึกผิดเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะล้มเลิกความคิดที่จะเข้าร่วมขบวนการฉ้อโกง และหันมาดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เขาตั้งใจที่จะประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และแบ่งปันทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้กับผู้ที่ยากไร้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ปุณณะก็กลายเป็นคนใหม่ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ และมีความสุขกับสิ่งที่ตนมี เขาหมั่นเจริญสติ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ และปล่อยวางความโลภ ความอยากได้ใคร่มีที่เคยมีอยู่ในจิตใจ เมื่อจิตใจของปุณณะสงบเย็นลง เขาก็พบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่อยู่ที่การมีจิตใจที่สงบ ปราศจากความโลภ และมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ท่ามกลางข่าวฉ้อโกงและเงินเฟ้อที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเราทุกวันนี้ หลักธรรมคำสอนเรื่องอัปปิจฉตา คือยาวิเศษที่ช่วยเยียวยาจิตใจที่กำลังถูกความโลภครอบงำได้เป็นอย่างดี อัปปิจฉตา แปลว่า ความปรารถนาน้อย ความใคร่น้อย ไม่มีความอยากได้ใคร่มีจนเกินเหตุ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเป็นผู้มีอัปปิจฉตา เพื่อตัดวงจรความทุกข์ที่เกิดจากความโลภ หลักอัปปิจฉตาไม่ได้หมายความว่าให้เราเป็นคนขี้เกียจไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการรู้จักประมาณตน รู้จักความพอดี ไม่ดิ้นรนไขว่คว้าจนเกินกำลัง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนปรารถนา ในยุคที่ข่าวฉ้อโกงและเงินเฟ้อระบาดหนักเช่นนี้ การมีอัปปิจฉตาจะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ไม่หลงกลการลงทุนที่เกินจริง และไม่ถูกความอยากรวยเร็วครอบงำจิตใจ ลองพิจารณาดูว่าความโลภเกิดขึ้นได้อย่างไรในจิตใจของเรา เมื่อเราได้ยินข่าวคนถูกโกงเงิน เราอาจจะรู้สึกกลัวว่าวันหนึ่งเราจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ทำให้เรายิ่งอยากหาเงินให้ได้มากขึ้น เพื่อความมั่นคงในชีวิต หรือเมื่อเห็นข้าวของราคาแพงขึ้น เราก็ยิ่งอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น อยากมีรายได้เสริม เพื่อที่จะสามารถซื้อของที่ต้องการได้ ความอยากเหล่านี้เองที่เป็นบ่อเกิดของความทุกข์ในทางพระพุทธศาสนา จิตของเรามีกลไกการทำงานที่ซับซ้อน เมื่อเราเห็นสิ่งเร้าภายนอก เช่นข่าวการฉ้อโกง หรือราคาสินค้าที่สูงขึ้น จิตก็จะเกิดการปรุงแต่ง เกิดเป็นความรู้สึกต่างๆ เช่น ความกลัว ความกังวล ความอยากได้ จากนั้นก็จะเกิดเป็นความคิดต่างๆ นานา เช่น ฉันต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้ ฉันต้องลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย ความคิดเหล่านี้จะนำไปสู่การกระทำต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม หรือเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมก็ได้ หากเราขาดสติไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ความโลภก็จะนำพาเราไปสู่ความหายนะได้ หากจิตของเราผูกติดอยู่กับความโลภเราจะไม่มีความสุขเลยเพราะเราจะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่เรามีเราจะคอยแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคอยแต่คิดว่าเรายังขาดอะไรอยู่เสมอ ความคิดเหล่านี้จะกัดกร่อนจิตใจของเราทำให้เราไม่มีความสงบสุข วิธีที่จะช่วยให้จิตของเราดีขึ้นได้คือการเจริญสติอยู่เสมอ ให้เราคอยสังเกตจิตใจของตัวเองเมื่อมีความรู้สึกโลภเกิดขึ้นให้เรารู้ทันว่าอ้อตอนนี้จิตใจเรากำลังโลภนะจากนั้นให้เราพิจารณาว่าความโลภนี้จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงหรือไม่หรือจะนำมาซึ่งความทุกข์มากกว่ากัน เมื่อเราเห็นโทษของความโลภแล้วเราก็จะสามารถปล่อยวางความโลภนั้นได้ นอกจากนี้เรายังสามารถฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้มีอัปปิจฉตาได้ด้วยด้วยการให้ทานการสละออกการแบ่งปันสิ่งของที่เรามีให้กับผู้อื่นการทำเช่นนี้จะช่วยลดความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินเงินทองและช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งอื่นนอกเหนือจากวัตถุ ดังนั้นในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยข่าวฉ้อโกงและเงินเฟ้อเช่นนี้ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงยึดมั่นในหลักอัปปิจฉตาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่โลภมากไม่เบียดเบียนผู้อื่นและรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้วเราก็จะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขท่ามกลางความผันผวนของโลกขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตและพ้นจากทุกภัยทั้งปวงอย่าประมาทในเรื่องเงินทองและค่าครองชีพขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติและอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปเทอญสาธุคาสาธุ